อยากรู้ว่าทำไมถึงมารู้จักกับ The iCon ได้ครับ และที่กันได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนของที่เนี่ยรู้สึกยังไงกับตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้บ้างครับ
วันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่พี่จะไม่รู้อะไรมาก่อนเลยและพี่ไม่มีสิทธิ์รับรู้อะไรทั้งนั้น ช่วยเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหมผมมีเวลาให้พี่สามนาทีห้า สี่ สาม สอง ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมกันกันตถาวรนะฮะ นี่เราอยู่ในช่องทางของ The iCon Group ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หรือว่า YouTube ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe Page เอาไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ผมอยู่กับ ซี อี โอ หรือว่าบอสพอแล้วกัน วันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่พี่จะไม่รู้อะไรมาก่อนเลย และพี่ไม่มีสิทธิ์รับรู้อะไรทั้งนั้น
โอเค
ผมจะไม่คุยเรื่องการทำงานของพี่แล้วฮะทำไมพี่ดูกลัว
เออเสียวๆเหมือนกันนะเสียวจริง
<laughs> เอออยากรู้เหมือนกันเพราะว่าผมได้เห็นเรื่องราวของพี่ในบางมุม แต่ยังไม่มีใครได้เห็นพี่แบบใส่ขาสั้นแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ย หรือว่าแบบเอ้ยชีวิตพี่ตอนเช้าพี่กินอะไร หรือตอนเที่ยงพี่ชอบกินอะไรพี่ไม่ชอบไปไหนอะไรเงี้ยช่วยเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหม
รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดามากนะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบแตกต่างจากคนทั่วๆไปอะไรเงี้ย
อืม
ตื่นมาเสร็จเราก็มานั่งกินข้าวใช่ไหม
อ่า
แม่บ้านเขาเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
ครับ
แล้วก็เดินลงไปทำงานเลย คือชีวิตไม่ค่อยได้ใช้ตังค์นี้ทุกวันนี้เพราะว่าพอลงไปทำงานมันก็ไม่ต้องจ่ายตังค่ารถไม่ต้องเติมน้ำมัน
อ๋อ
ก็เลยแล้วก็ทำงานเนี่ยอยู่กับน้องๆกันทั้งวัน
ครับ
ขึ้นมาก็นอนแล้ว
The iCon Group เนี่ยเอาจริงจนถึงวันนี้ก็สามปี แล้วมันประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดอย่างที่พวกคุณได้เห็นกันอยู่เลยว่าปีแรกเนี่ยรู้สึกว่ายอดขายโดยรวมของทั้งปีมันคือสามร้อยกว่าล้านที่สองนี่ปลายๆของหลักร้อยล้านส่วนปีเนี้ยพี่ล่อไปจะ
ครับ
สี่พัน ล้านแล้วนะ
ครับ
คนโดยปกติทั่วๆไปผมว่าเขาก็รู้สึกว่าฉันคงสบายแล้วเป็นผมผมจะเกษียณแล้วนะแล้วพี่คิดจะเกษียณไหม อยากรู้อันนี้คืออยากรู้ด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนถามด้วยคือคิดจะหยุดไหม
คือถ้าถามเรื่องเกษียณก่อนแล้วกันนะต้องถามว่าเกษียณจากอะไรคือทุกวันนี้พี่ก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนทำงานอยู่แล้วอะพี่ก็สนุกไงใช่ไหม
ฮะ อ่า
แล้วก็จริงๆไองานอย่างพี่เนี่ยมันทำที่ไหนก็ได้ไงมันมีมือถือสักเครื่องนึงใช่ป่ะแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ไปได้อย่างไอตอนที่มันไม่ได้เป็นโควิดแบบเนี้ยพี่ก็ไม่ค่อยอยู่ไทยนะก็ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานผ่านทางมือถือมาเนี่ยแหละเพราะว่าการันตีเลยทุกที่ที่ไปเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันมันทำงานได้ทั้งนั้นแหละคือเรื่องงานเรื่องเที่ยวเป็นเรื่องเดียวกันอันนี้เรื่องจริง
เพราะมันออนไลน์ อืม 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 ครับ
จะเกษียณออกจากความสุขเหรอมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะเราก็ตามหาความสุขมาทั้งชีวิตใช่ป่ะ
ครับ ปีหน้าพี่วางแผนอะไรบ้างให้กับทางบริษัท The iCon Group พี่พอจะแง้มๆอะไรบ้างได้ไหม
จริงๆ ปีหน้าเนี่ยคิดเอาไว้แบบโอ้โหเยอะมาก คือไอการประกาศอะว่าจะไปพันล้านว่าจะไป
ครับ
ห้าพัน ล้านว่าจะไปหมื่นล้านเนี่ยพี่ว่ามันประกาศง่ายนะ
ครับ
แต่ทำจริงไม่ง่ายหรอก พี่เชื่อว่าการจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องเตรียมพวก infrastructure คือโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกิจให้มันครบให้มันพร้อมทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของการทำโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่สอนให้ฟรีกับตัวแทนจำหน่าย
ครับ
สอง เรื่องการตลาดที่ดีเนี่ยแน่นอนพี่มีทั้งสินค้าที่ดีมีทั้งการตลาดที่ดีแต่พี่ว่าสิ่งที่สำคัญที่มากกว่านั้นน่ะคือพี่ว่าพี่เห็นคุณค่าของความเป็นคนมากกว่า
ครับ อืม
แล้วคนที่เขามาอยู่กับพี่เนี่ยเขา happy เขามีความสุขอะพอเขาเชื่อมั่นพอเขามั่นใจเนี่ยเขาจะปลดปล่อยศักยภาพอะออกมาใช้ได้เต็มที่
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะไอการนำพาตัวเองอะมาอยู่ท่ามกลางคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตอะหรือท่ามกลางหมู่นักธุรกิจที่เก่งๆหรือมีประสบการณ์เนี่ยพี่ว่า
ครับ
พี่แค่เตรียมพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้อะส่วนเขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์รูปแบบไหนอะพี่ว่าเขาเจริญงอกงามได้ในพื้นดินที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะ
ผมว่าจริงแค่นี้ชัดเจนนะบริษัทเราเราได้ประกาศไปแล้วพี่พอเป็นคนประกาศเองว่าเราจะไปกันถึง หนึ่งหมื่น ล้านและเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าคุณจะได้เติบโตในธุรกิจนี้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์แบบนะจ๊ะเอาไว้แค่นี้เนาะ
ครับ
ดีไหมพี่มีธุระใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
พี่คิดว่าผมไม่มีเหรอฮะ เออ
<laughs> เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยว
เอาเหรอโอเคขอบคุณมากครับพี่พอครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ